ตอนนี้นะครับโดยภาพโดยรวมแล้ว โรงเรียนนะครับก็จากการเปิดมานะครับหลายปีนะครับตามปีปีนี้เป็นปีที่สี่ นะครับก็หลังจากเปลี่ยนชื่อเป็นปัญญาทีปาวิทยานุสรณ์ นะครับโดยการนำของครูของอาจารย์แล้วก็บุคลากร หลายๆคนนะครับที่รวมมือกัน นะครับเพื่อที่จะ เน้นนะครับช่วยเหลือนะครับเพื่อที่จะเน้นช่วยเหลือ อ่าเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสนะครับแล้วก็เด็กที่ โรงเรียนข้างนอกไม่เอานะครับก็ได้พัฒนาเกี่ยวกับโรงเรียนก็สมบูรณ์นะครับตอนนี้ทางวัดก็ โดยการนำนะครับของ อาตมาเองนะครับพระอธิการภูวนาทนะครับจารุธมฺโมนะครับเป็นเจ้าวัดวัดบางขยาราม นะครับแล้วก็ดังลงตังแน่งรองผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนปัญญาธิปาวิทยานุสรณ์ ก็ยังกังวลนะครับในเกี่ยวกับที่พักเณรนะครับตอนนี้ก็ได้ปรึกษานะครับกับคณะครู นะครับคณะอาจารย์ครับเพื่อที่จะได้ สร้างนะครับที่พักสามเณรเหมือนที่คุณโยมเห็นคุณโยมถามว่าเสาเข้มที่มาปักและตอนเนี้ยที่มาตั้งอยู่เนี้ยจะทำไรคือ ความตั้งใจหนึ่งก็คือทำที่ปักเณรนะครับทำที่ปักเณรก็งบประมาณตั้งไว้สามล้านห้า นะครับเพราะว่าทำประมาณ ห้าองค์นะครับตามแผนนะครับตามแผนก็ ด้วยกำลังนะครับเดิมต้นนะครับของของคุณโยมนะครับผู้ใจบุญนะครับอยู่ในตลาดแต่ว่าไม่ นะครับท่านทำด้วยใจท่านทำด้วย อ่า จุดประสงค์เดียวกันนะครับก็คืออยากจะให้เณรได้ปักได้ได้สบายนะครับท่านก็ให้งบประมาณมานะครับสองแสนที่แรกนะครับสองแสน หลังจากนั้นก็ทราบข่าวนะครับว่าวัดบางยะ ไม่มีเจ้าภาพกฐินนะครับท่านก็บอกว่าข้อเป็นรวม เป็นเจ้าภาพดอกกฐินได้ไหมนะครับบอกว่าได้ ครับก็บอกว่าได้ท่านก็มีความภูมิใจนะครับส่วนหนึ่งได้เป็นเจ้าภาพกฐินด้วยนะครับก็เพิ่มให้อีกหนึ่งแสนนะครับงบประมาณในการทอดกฐินนะครับในการสร้างที่ปักนินเนี่ยก็ให้เป็นสามแสน นะครับแล้วก็ทางวัดก็ได้กำหนดนะครับในการทอดกฐินปีนี้ก็วันที่สิบแปด อาทิตย์ที่สิบแปดตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็คุยกับ กรรมการเบื้องต้นแล้วว่าส่วนหนึ่ง นะครับที่ทอดกฐินก็แบ่งไว้สร้างที่บักเนนส่วนหนึ่งก็พัฒนาวัด นะครับเพราะตอนนี้เจ้าวัด พัฒนานะครับทั้งสองด้านทั้งก็โรงเรียนทั้งวัด นะครับก็ถือว่า ไปได้ดีนะครับไปได้สมบูรณ์ แต่ถ้าถามว่างบประมาณในการสร้างที่บักเนนเนี่ยตั้งงบไปสามล้าน ห้าเนี่ยจะหาตัดตรงไหน นะครับก็เชื่อนะครับตามที่พระเทพวิวัฒนาภรณ์นะครับอดีตเจ้าจังหวัด Surat Thani นะครับพระอาจารย์ได้บอกว่าลูกไก่ บอกอาตมาชื่อเล่นชื่อไก่นะว่าเออลูกไก่จะทำไรก็ทำลูกนะ ต่างอยู่ในเป้าโยมถ้าลูกทำจริงโยมเห็นจริงและโยมเขาก็เจ้ามาเอง นะครับก็เลยมีความตั้งใจว่า ต่อหนึ่งช่องสามนะครับโยมผู้ใจบุญมาต่อ ใช้เอากันเองนะครับก็คิดว่าสามล้านห้านี่ก็ไม่ ไม่มากนะครับไม่มากเพราะว่าด้วยแรงด้วยศรัทธาด้วยความตั้งใจของโยมโยมครับคนนู้นคนนี้ก็ ถือว่า สำเร็จนะครับนั่นคือความตั้งใจครับนี่เกี่ยวกับโรงเรียนนะครับเกี่ยวกับโรงเรียน
ซึ่ง <coughs> ทีนี้ในในส่วนของวันที่สิบเอ็ดนี้มีการ เทศน์มหาชาติเนี่ยนะครับมันมีความเชื่อมโยงกับโรงเรียนกับวัดเป็นเพื่อครับ
จะถามว่าการเชื่อมโยงเกี่ยวกับวัด ก็ ไม่ไม่เชื่อมโยงนะครับไม่เชื่อมโยงแต่ว่าจุดประสงค์ก็คืออยากจะ ให้ปู่ย่าตายายนะครับที่ชาวใต้ทุกคนเนี้ย
อืม
รับตายายวันนี้ก็วันที่สามนะครับรับตายาย บางพื้นที่ก็รับแต่ว่าวันพระ
ครับ
นะครับบางพื้นที่ก็รับแปดคำนะครับแต่สำหรับวัดบางขยารามนี่ก็คือรับ แรมคำนะครับก็คือวันนี้
อืม
นะครับก็จุดประสงค์ถ้าเชื่อมโยงกับวัดก็คืออยากจะให้ ลูกหลานที่ปู่ย่าตายายได้มารับกันวันนี้ นะครับได้ ให้ปู่ย่าตายายได้กวางเทศมาจากนะครับก่อนส่งกลับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อเป็นทุนการศึกษานะครับแก่พระภิกษุสามเณร นะครับเพราะว่าณเวลานี้ก็คือ งบประมาณนะครับไม่พอในการบริหาร นะครับก็ต้อง ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับนั่นก็คือจุดประสงค์เท่านั้นเองสำหรับความพร้อมนะครับตอนนี้ก็ถือว่า พร้อม
อืม
นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเจ้าภาพนะครับในการเทศ มาจากสิบสามกันนะครับหลังจากเจ้าวัดได้ประกาศไปนะครับก็มีผู้ใจบุญนะครับมารับนะครับเป็นเจ้าภาพ ครบทั้งสิบสามกันแล้ว นะครับเรื่องที่นี้บางคนก็คิดว่าในเมื่อครบสิบสามกันแล้วจะรวมบุญได้หรือนะครับตอนนี้ก็ได้จัดซองผ้าป่า นะครับเพื่อที่จะได้รวมบุญนะครับตามกำลังหรืออาจจะบอกว่าในเมื่อเขารับแล้วสามพันแล้วเราก็จะเป็นเจ้าภาพเทศเหมือนกันแต่ไม่เราไม่ได้เป็นบอกโยมรวมได้ครับรวมได้นะครับเรียกว่าเป็นเจ้าภาพเทศรวมแต่ละกัน
อืมอ่าถึง วันเทศ มหาชาติวันที่สิบเอ็ดเนี่ยครับจะมีพระจะมีอ่า นักเทศน์เก่งๆมาจากไหนครับ
อ่าสำหรับว่านักเทศเก่งๆมาจากในปีนี้เจ้าวัดก็เอาพระบ้านเองกันก่อนนะครับก็คือหนึ่งก็ อ่าหนองเจ้าต้นเรียกว่าหนองเจ้าต้น นะครับพระประลัดอภิทิตนะครับปลาเย่กับผมปลาเย่กับเสื้อกินไม่หมด นะครับปลาอภิทิตแล้วก็เพื่อนปลาอภิทิตมาจาก นครนะครับเป็นว่าวัด อ่าอะไรก็กระดังงา นะครับก็มาเทศสองสามมัดนะครับเทศ ก็ปีนี้ก็ คิดว่าน่าจะ ทำตามที่ได้ครับแต่ถือว่าสมบูรณ์
อืม
นะครับถือว่าสมบูรณ์ครับผม
ครับผมอืมกำหนดการนี้ตอนตอนเพื่อครับ
กำหนดการก็เริ่มเก้าโมงครับเริ่มเก้าโมงก็เริ่มเทศคาตาบันเทศกันแรกก้อนนะครับแล้วก็น่าจะไล่ไปประมาณสัก เศษห้ากันได้แล้วครับแล้วก็ผักผักให้โยมที่มารวมบุญได้ รับประทานอาหารกันนะครับเพราะวันนั้นก็ทุกคนกังวลว่าอาจจะเลี้ยงต้อนรับกันหรือนะครับแต่ชาวบ้านชาวตำบลบางจะนะแล้วก็โยมโยมที่จะมา
อืม
ฟังเทศกันวันนั้นบอกว่า เราอนุรักษ์ การเข้าวัดแบบเดินคือการหิ้วปิ่นโต นะครับเจ้าวัดก็บอกว่าเออดีแล้วต่างวัดไม่ต้องทำข้าวมา ก็โยมหิ้วปิ่นโตกันมานะครับก็จะจัดโต๊ะให้หนังกินข้าวแบบโบราณนะครับถึงเวลาก็หนังกินกัน เป็นโตใครเป็นโตมันกับข้าวเป็นรอยย่างวันนั้นครับน่าชมนะครับคิดว่าน่าชมอืมครับก็
ก็บอกบุญอีกทีครับอาจารย์
อ่า ครับเก้าโมงครับเก้าโมง
ก็บอกบุญอีกทีบอกบุญเชิญชวน
อ่าก็เรียนเชิญเจริญพรนะครับโยมอุบาสกบาสิกานะครับชาวพุทธนะครับมีความประสงค์หรือว่า ไม่เคยได้ยินนะครับการเทศน์มหาชาตินะครับสิบสามกันนะครับส่วนหนึ่งอานิสงส์นะครับก็จะได้กับตัวเองนะครับบุญก็จะได้ให้กับปู่ย่าตายายนะครับที่ได้รับมานะครับ ได้บุญในการอุทิศให้กับปู่ย่าตายายนะครับได้กลับ ในวันตรงตายายในวันที่สิบเจ็ดนะครับส่วนหนึ่งก็ได้เพิ่มปัญญานะครับได้เพิ่มความรู้ให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสได้พระภิกษุสามเณรนะครับก็คือเป็นทุนการศึกษานะครับก็เรียนเชิญเจริญพรนะครับโยมนะครับที่จะมา รวมนะครับในการ ทอดผ้าป่าในการฟังเทศน์มหาชาติในวันที่สิบเอ็ดนะครับเริ่มตั้งแต่เก้าโมงนะครับเป็นต้นไปนะครับแล้วก็โยมถ้าว่า